ความไม่แน่นอนของทรัมป์ทำให้ยุโรปต้องเอ่อเริ่มที่จะไปอุดรอย รั่วนะคะถ้าเกิดสหรัฐถอนตัวออกไป โดย มีการระบุนะคะว่าในส่วนของ คณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยมีการเจียดงบประมาณให้กับยูเครน แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นการเบื้องต้นนะคะเพื่อที่จะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้ในขณะนี้ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้ มีการเสนอแพ็กเกจที่ใหญ่กว่านี้นะโดย European Commission หรือว่าคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปได้เคยเสนอแผนที่จะ ให้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโรนะเพื่อที่จะ เป็น เงินกู้ให้กับประเทศในสหภาพยุโรป กู้ไปทำอะไรกู้ไปเพื่อที่จะ rearm นะหรือว่าติดปีกทางการทหารของตัวเองแล้วบางส่วนสามารถที่จะส่งไปให้ยูเครนได้ด้วยนะคะอันนี้เมื่อวานก็มีการพูดคุยกันในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โดยทางเออร์ซูลาวอนเดอร์เลเยนนะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปก็บอกว่าก็เป็นความจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องทำจริงๆแล้ว ช่วงนี้เราจะเห็นว่าสหภาพยุโรปประชุมกันบ่อยแล้วก็แทบจะทุกวันเลยนะคะในส่วนของ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแล้วก็ออกมาในระหว่างที่ยูเครนกำลังจะขึ้นโต๊ะเจรจากับทางรัสเซียแล้วก็สหรัฐเนี่ยก็คือความเคลื่อนไหวทางฝั่งสหราชอาณาจักรเมื่อวานเนี่ยสหราชอาณาจักรเขามีการประชุมอีกวงหนึ่งที่น่าสนใจมากเป็นการประชุมไม่ใช่วงผู้นำแต่เป็นการประชุมระดับ ผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมนะแต่ว่า ในส่วนของสหราชอาณาจักร คนที่เข้าไปร่วมเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีเคียร์สไตเมอร์นะไปนั่งเองแล้วก็มีบรรดาฝ่ายกลาโหมของประเทศ ยี่สิบ ประเทศนะภายใต้นามของ Coalition of Willing หรือว่าพันธมิตรแห่ง ความมุ่งมั่นนะซึ่งเป็นการจัดตั้งขึ้นหลังจากที่เซเลนสกี้กับทรัมป์ทะเลาะกันที่ทำเนียบขาวนะสไตเมอร์ก็จัดประชุมด่วนที่ลอนดอนแล้วก็ตั้ง Coalition of Willing นะรวมเอาสมัครพรรคพวกนะที่อยากจะช่วยยูเครนต่อแล้วก็วางแผนกันนะส่วนของสไตเมอร์ที่วางแผนคืออะไรคือวางแผนว่าถ้าเกิดการเจรจาหยุดยิงระหว่าง สหรัฐรัสเซียและยูเครนดำเนินไปได้ถึงจุดที่มีการหยุดยิงจริงๆเนี่ยนะคะเราจะทำยังไงเพื่อช่วยยูเครนได้บ้างนะคะซึ่งถ้าเกิดมีการหยุดยิงจริงๆเพื่อเป็นการป้องปรามเนี่ยเคยมีการคุยกันว่าจะต้องมี security guarantee นะโดยตอนนั้นเขาก็หวังว่าสหรัฐเนี่ยจะช่วยไม่ว่าจะเป็นการส่งทหารเข้าไปหรืออะไรก็ตามที่เป็นหลักประกันว่า ทางรัสเซียจะไม่แหกข้อตกลงหรือละเมิดข้อตกลงแต่สหรัฐไม่เอาเพราะฉะนั้นยุโรปก็เลยต้องทำเองเมื่อวานก็เลยเป็นที่มาของการประชุมอีกครั้งหนึ่งวางแผนทางการทหารเมื่อวานเห็นภาพของนายกอังกฤษเนี่ยดูแผนที่ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจากเบลเยียมจากเนเธอร์แลนด์จากอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็ในส่วนของแผน Coalition of Willing เนี่ยจะมีสองส่วนสำคัญสำคัญอันที่หนึ่งก็คือแผนการส่งทหารไปประจำการภาคพื้นดินนะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นทหารเพื่อรักษาสันติภาพไม่ได้ไปเพื่อที่จะสู้กับรัสเซียนอกจากรัสเซียจะบุกเข้ามาถึงอาจจะมีการปะทะกันนะฮะโดยเบื้องต้นคาดการณ์ว่าจำนวนของทหารที่จะส่งเข้าไปเนี่ยน่าจะ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นายจะไม่ถึงแสนนายเหมือนที่คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะเพราะว่าจะไปจำการเฉพาะจุดที่เป็นจุด critical หรือว่าจุดที่ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดการลุกล้ำหรือว่าแหกข้อตกลงมากที่สุดแล้วก็จะไปคุ้มครองเอ่อในส่วนของจุดที่สำคัญสำคัญนะคะอย่างเช่น infrastructure ด้านการทหารด้านพลังงานรวมถึงเมืองสำคัญสำคัญนะคะอีกอันหนึ่งที่
Thank you very much.
คุยกันเมื่อ
And can I just say thank you all for giving up your time this afternoon
วานก็คือการปกป้อง ทางอากาศนะ
um,
ที่เราเคย รายงานไปก็
to be with me among all the planning
คือ เอ่อ ตัวที่เรียกว่า
goes on for
Sky Shield นะ Sky Shield คืออะไร
pretty well.
Sky Shield ก็คือแผนที่ฝ่ายการทหารของยุโรปเนี่ยเคยร่างไว้แล้วก็ไม่เคยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังจนกระทั่งวันหนึ่งสหรัฐ พยายามเออบอกให้ยุโรปดูแลตัวเองแล้วตัวเองก็ออกมาแล้วตอนนี้ท่าทีไปอยู่กับรัสเซียมากขึ้นเพราะฉะนั้น Sky Shield ก็เลยถูกนำมาปัดฝุ่นนะ Sky Shield ก็คือแผนที่สหภาพยุโรปเนี่ยจะเอาเครื่องบินรบนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลำขึ้นไปเพื่อที่จะ ไปรักษาน่านฟ้าให้กับยูเครนนะ ไปรักษาน่านฟ้าให้กับยูเครนโดยในส่วนของการเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปก็ต่อเมื่อ มีการตกลงเรื่องการหยุดยิงได้จะไม่ส่งไปตอนนี้นะ ก็คือเอ่อในระหว่างที่ยูเครนกับรัสเซียกำลังคุยกันอยู่เขาก็ต้องเตรียมเพราะว่าถ้าเกิดคุยกันได้เนี่ยจะได้ ประจำการเลยนะจะได้ประจำการโดย Sky Shield เนี่ยเอ่ออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นเขตป้องกันทางอากาศโดยสหภาพยุโรปนะและ จะครอบคลุมพื้นที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นพื้นที่ที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนสามแห่งที่เตาปฏิกรณ์ยังทำงานอยู่ไม่ใช่ซาโปริเซียอันนั้นปิดเตาปฏิกรณ์ไปแล้วแต่ยังมีอีกสามแห่งที่ยังดำเนินการอยู่แล้วก็จะปกป้องเมืองสำคัญอย่างโอเดสซาซึ่งเมื่อคืนโดนถล่มหนักมากลาวิบทางตะวันตกเป็นต้นนะคะรวมถึงคีฟเมืองหลวงด้วยซึ่งปฏิบัติการ Sky Shield เนี่ยจะทำให้ ยูเครนเนี่ย สามารถปกป้องน่านฟ้าตัวเองได้ดีมากขึ้นนะอันนี้คือสองส่วนสำคัญสำคัญที่เมื่อวาน ทาง ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจาก ยี่สิบ ประเทศไปประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีเคียร์สไตเมอร์นะคะซึ่งหลังจากนั้นผู้นำอังกฤษก็ออกมาแถลงข่าวนะคะบอ กว่า
Thank you very much.
นี่คือ ภารกิจร่วมของยุ
And could I just say thank you all for giving up your time this afternoon
โรปนะในการที่จะทำให้ยูเครนสามารถที่จะ
um,
ปกป้องตัวเอง ได้แล้วก็จะ
to be with me and
เข้าไปก็ต่อเมื่อการตกลงหยุดยิง
all the planning and strategic
ได้มีผลบังคับ ใช้เลยได้ฟังเสียงดูค่ะ
thinking going on for pretty well. What's happening here is turning that political um, intention into reality, the concept into plans, uh, whether that's in relation to what might happen at sea or air uh, or defending um, borders. And uh, those plans are coming together, um, and I've met some of the teams in the meeting uh, to work through the details. Um, that if there is a deal, and I hope there is, everybody wants a peaceful outcome, a lasting peace, not least the Ukrainians, but that will uh, only be lasting, that will only be peaceful, um, it will only leave Ukraine secure and sovereign um, if uh, there is security arrangements in place to ensure that if there's a deal, it is a defended deal. And that's why the work that we're doing here is so important. What's happening here is turning that political
การส่งทหารเข้ารักษาสันติภาพในยูเครนหรือการ deploy กำลังเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการพูดคุยระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้ข้อสรุปแล้วสองฝั่ง ประกาศหยุดยิงกันนะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้รัสเซียเคยออกมาคัดค้านสุดตัวเลยบอกว่า ห้ามเด็ดขาดทหารยุโรปห้ามเข้ามายูเครนแต่มาครงบอกว่า เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันนะเพราะว่านี่มันคือดินแดนของยูเครนถ้ายูเครนอนุญาตเราเราก็เข้าไปได้แต่ว่าปัญหานี้ไว้ทีหลังนะเอาเป็นว่าตอนนี้ ในระหว่างที่ยูเครนกับรัสเซียกับสหรัฐกำลังคุยกันเนี่ย ยุโรปเขาก็เตรียมพร้อมไว้เผื่อว่าคุยกันได้ก็ส่งไปทันทีนะซึ่งการพูดคุยที่จะถูกจับตามองมากที่สุดครั้งหนึ่งจะเกิดขึ้นในวันจันทร์นี้ที่ซาอุดิอาระเบียนะ โดยจะเป็นการ คุยกันสามฝ่าย รัสเซียสหรัฐแล้วก็ยูเครนแต่จะไม่อยู่ห้อง เดียวกันนะจะ
Today, we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is
อยู่คนละห้อง แล้วสหรัฐก็จะวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสองห้อง
a ceasefire and to immediate uh, negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable and accounts for their interests and their security and their ability to prosper as a nation.
เพื่อดูว่า ใครติด เงื่อนไข อะไรบ้าง โดย proposal ที่ อยู่บนโต๊ะจะ เป็น proposal ของสหรัฐ ที่มีการปรับแล้วหลัง จาก
We have a named uh, delegation
ทรัมป์คุยกับปูตินและหลังจากท รัมป์คุยกับเซเลนส
next steps from the Russian side.
กี้นะ
We have a named delegation.
เหมือนกับเป็นการ fine tune นะเป็นการ
Next steps
หาข้อสรุปร่วมกันให้ได้นะเพื่อนำไปสู่การหยุดยิง
I will.